อันนี้เป็นเรื่องตอนที่บวชเป็นพระ ช่วงนั้นอายุน่าจะประมาณ 23 ไปบวช เพราะว่าแม่เสียไปก่อนหน้านั้น ก็เลยอยากบวชให้แม่ ผมก็เลยรอช่วงปิดเทอม แล้วก็ไปบวช ไปบวชที่ว่านี่ก็คือ โกนหัว แล้วก็มีงานนิดหน่อย แล้วก็เข้าวัดเลย ในตอนนั้นวัดที่ผมเลือก ผมไม่ได้เลือกวัดในเมือง วัดใกล้บ้าน ผมอยากไปวัดป่า แต่ไม่ถึงกับป่า 100% ยังมีทางเข้าทางออก แต่ก็คือด้านหลังจะเป็นป่าไผ่ มีต้นตาล แล้วก็มีต้นสักเยอะมาก เขาจะเรียกวัดป่าสัก ข้างหลังจะเป็นทางทะลุไป มีไร่อ้อย มีทุ่งนา เดินไปอีกสักประมาณ 3-4 กิโล ก็จะเป็นภูเขา ช่วงเช้าบรรยากาศดีมาก แต่ถ้าตกกลางคืน โคตรน่ากลัวเลยครับ กุฏิที่ผมไปอยู่เป็นกุฏิไม้ กุฏิไม้หลังใหญ่ มีบันไดขึ้นทางเดียว ข้างหน้าเป็นลูกกรง แล้วก็เป็นกุฏิเรียงกัน หลัง ทุกหลังจะเรียงกัน หลังคาติดกัน แต่ทำทรงจั่วให้เหมือนเป็นคนละหลัง แต่ผนังของทุกหลังก็ติดกันนั่นแหละครับ มีประตูอยู่ทางขวามือทางเดียวกัน ทุกห้องจะเหมือนกันหมด ข้างในก็จะเป็นไม้ มีไฟ เป็นไฟหลอดสีส้มๆ ไม่ใช่หลอดนีออนนะครับ เป็นไฟสีส้มๆ แล้วก็ทุกห้องจะมีเทียนพรรษาตั้ง ตั้ง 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 ทุกห้องเป็นเหมือนกันหมด ของพวกนี้จะอยู่ว่าใครอยากจะเอาเทียนไว้ตรงไหน อยากเอาผ้าไว้ตรงไหน อยากหันหัวไปทางไหน และที่เอาไปได้มีแค่พัดลมตัวเดียว มีแค่นั้นจริงๆ แล้วก็มีเสื่อ แล้วก็มีหมอน ผ้าห่มผืนบางๆ เป็นผ้าห่มที่ทางวัดเตรียมไว้ให้ ของเรามีแค่พัดลมไปแค่ตัวเดียวจริงๆ ตอนที่ไปอยู่ใหม่ๆ รู้สึกว่าน่ากลัวมาก แล้วห้องผมจะอยู่ริมสุดขวามือ คือขึ้นบันไดมา แล้วก็เดินอ้อมนิดนึง อ้อมหลังเสา แล้วก็จะเจอห้องผมเลย แล้วหลังถัดจากห้องผมจะเป็นห้องเก็บของ เป็นห้องเก็บของใหญ่มาก มีประตูใกล้ๆกับห้องผมนั่นแหละครับ แต่ก็คือถ้าเข้าไปในห้องผมจะเห็นประตูอีกบานหนึ่ง เปิดประตูห้องผมเข้าไป หันขวามือจะเจอประตูอีกบานหนึ่ง ซึ่งทะลุไปห้องเก็บของได้ แล้วประตูห้องเก็บของก็คือจะมี2ทาง เข้าจากห้องผมก็ได้ หรือเข้าจากข้างหน้าก็ได้ ในห้องเก็บของผมไม่เคยเข้าไปดู พระที่อยู่ตรงนั้นก็บอกว่ามันเป็นห้องเก็บของ ไม่ต้องเข้าไปดูมันรก ผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรก็อยู่กันไป มีอยู่ครั้งหนึ่ง น่าจะบวชได้สักประมาณ 5-10 วันแล้วแหละ ผมก็นอนๆหลังจากส่งน้ำเสร็จส่งน้ำอาบน้ำสักช่วงประมาณ 2-3 ทุ่มจะเริ่มอาบน้ำ อาบน้ำทีละคนทีละคนทีละองค์ทีละรูปนะครับ พระก็ค่อยๆทยอยไปเพราะห้องน้ำเดินออกไปเป็นทางลาดลงไปแล้วก็ไปขึ้นอีกทีเป็นห้องน้ำยกสูงขึ้นมาหน่อยออกนอกตัววัดไป ห้องน้ำมีอยู่2ห้องเป็นห้องอาบ1ห้องเป็นห้องขับถ่าย1ห้องมีแค่นั้น มีถังน้ำมันใหญ่ๆ แล้วก็มีขัน สบู่เราไม่ต้องใช้เพราะว่าตอนนั้นน่ะ พระเขาบอกว่า หลวงพ่อเขาบอกว่าไม่ต้องใช้ให้ทนไป7วันแล้วหลังจาก7วันก็คือไม่7วันไม่อาบน้ำเลยให้เหมือนเป็นการอยู่กรรม เหมือนตอนแม่ต้องไปคลอดเราแล้วก็ต้องไปอยู่ไฟเพื่อให้แผลหายจะได้รู้ว่ามันทรมานขนาดไหนไม่ให้อาบน้ำ7วัน แล้วหลังจาก7วัน ไม่ให้ใช้สบู่ให้ใช้แค่น้ำอาบ ไม่ให้ใช้เครื่องหอมใดๆทั้งสิ้น ดีสุดคือได้แค่แปรงฟันสระผมก็ไม่ได้สระผมก็ต้องใช้น้ำเปล่า ผมก็เดินลงไปแล้วก็ไปอาบน้ำกลับขึ้นมา 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่ง ตอนนั้นพระรูปอื่นๆเขาก็เริ่มเข้านอนกันแล้วเพราะว่า พระมีแต่หลวงตาแก่ๆ ผมน่าจะเป็นพระที่อายุน้อยที่สุดพรรษาน้อยที่สุด พระองค์แรกพระรูปแรกน่าจะ ประมาณ40รูปที่2ก็น่าจะ40แล้วมีรูปที่3ที่ประมาณ30ปลายๆที่อายุใกล้เคียงกับผมก็คือพอคุยกันได้แล้วต่อมาก็เป็นกุฏิผมเลย ส่วนกุฏิเจ้าอาวาสจะแยกไปห่างจากเพื่อน ผมก็เดินอาบน้ำแล้วก็ขึ้นมา เสร็จเข้าห้อง ไฟสีส้มๆนะครับที่มันนั่นมันจะเป็นเหมือนกันแทบทุกวันเลยมันจะแกว่งทั้งที่ ในห้องอ่ะมันไม่มีลมผมปิดหน้าต่าง พัดลมก็ไม่ได้เปิดผมก็จะสังเกตไฟในห้องไฟสีส้มมันก็จะแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไป บางทีผมก็ไปจับให้มันหยุด พอหยุดไปสักพักผมลองปิด กดปิดไฟมันจะมีสวิตช์อยู่ตรงหัวนอนเลยครับกดปิดแป๊ก ไฟดับ ผมก็ลองไปเปิดอีกทีแป๊ก จากที่มันอยู่นิ่งๆมันเขย่าแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมา ผมบางทีก็รู้สึกแบบ ขนลุกเพราะว่าบางทีเห็นมันแกว่งตอนกลางคืน คือสายไฟห้องผมมันจะทะลุไปห้องเก็บของ เป็นสายไฟที่ไม่ได้ตอกยึดกับผนังแค่โยงออกมาตามช่องตามมันจะมีร่องกลมๆเล็กๆก็คือเอาหัวเสียบเต้าเสียบไปเสียบไว้ในห้องเก็บของแล้วก็เอาสวิตช์ยื่นเข้ามาที่ห้องผม ผมก็จะมีหน้าที่เปิดปิดไฟแต่ไม่สามารถไปถอดปลั๊กนั้นออกได้แต่ถ้าปลั๊กนั้นหลุดก็ต้องไปขอกุญแจเพื่อจะเข้าไปห้องเก็บของแล้วเปิดแล้วก็เสียบปลั๊กใหม่ ตอนกลางคืนหลังจากที่ผมเริ่มนอน สักช่วงประมาณ15วันแล้วนะครับที่ผมไปอยู่ตอนแรกๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็คือตั้งใจหลับๆไป พอไปอยู่สักประมาณ15วันตอนนั้นผมรู้สึกว่าห้องข้างๆมันมีเสียง มันเวลาเรานอนเป็นพื้นกระดาน ลองคิดตามนะครับเป็นพื้นกระดานยาวๆยาวตั้งแต่ห้องแรกยันห้องสุดท้ายเป็นพื้นไม้ต่อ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 กันเป็นพื้นเดียวกันนั่นแหละครับพระรูปไหนเดินเราได้ยินหมดแต่ทุกองค์ทุกรูปจะนอนอยู่ทางขวามือผม ถ้าหันหลังให้ห้องก็คือทุกคนจะอยู่ฝั่งขวามือแต่อันเนี้ย เสียงที่เดิน มันเดินอยู่ในห้องเก็บของ เป็นเสียงเดินย่ำเบาๆแอด แอด แอดเหมือนเดินวนไปวนมา บางทีผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่า มีใครนอนพลิกตัวแล้วกระดานจากฝั่งนี้มันไปลั่นอยู่ในห้องเก็บของ ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะ ผ่านไปอีกหลายวันผมก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงเนี้ยทุกวันเลยผมก็เริ่มอยากรู้ ผมไปถามหลวงน้าห้องข้างๆที่อายุ30ปลายๆนี่แหละครับหลวงน้า ทำไมห้องข้างๆมันมีเสียงแปลกๆหลวงน้าก็บอกอย่าไปสนใจมันเราเป็นพระเราบวชแล้วเราสนใจอะไรทำไมเราตั้งใจศึกษาธรรม เราตั้งใจปฏิบัติก็พอ แต่ด้วยความที่คำตอบมันมีแค่นั้นเราอยากรู้มากกว่านั้น เราก็เลยไปถามหลวงตาทั้งสองรูปเลยหลวงตาทั้งสองรูปก็บอกว่าห้องนั้นมันเป็นห้องเก็บของ แล้วประตู ห้องนั้น ที่ทะลุจากห้องเราไปห้องเก็บของได้ เราไม่สามารถเปิดเข้าไปในห้องเก็บของได้ จริงๆแล้วประตูจากห้องเก็บของเท่านั้นที่ล็อกแล้วก็สามารถเปิดเข้ามาหา ห้องผมได้ ลองคิดดูนะครับว่า เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเปิดเข้าไป แต่อะไรก็ตามที่อยู่ในห้องนั้นสามารถเปิด แล้วเข้ามาหาผมได้เลย ตอนกลางคืนผม จากคืนนั้นนะที่เราถามหลวงตาผมก็ระแวง ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไง ผมก็เลย อ่ะยังไงอ่ะปลอดภัยไว้ก่อน ผมเอาไม้ไผ่ลำยาวๆขัดกับร่องเสาต้นใหญ่แล้วก็ขัดมาอีกทีกับฝาผนัง อย่างน้อยถ้ามีอะไรเปิดเข้ามามันก็ยังติดไม้ไผ่อันนี้ทำให้เราพอตั้งตัวได้ถ้ามันมีอะไรขึ้นมา คืนนั้นก็เป็นเหมือนเดิม มีเสียงเดินแอด แอด แอด แต่รอบนี้ เสียงเดินนั้น มันเหมือนเดินมาใกล้ตรงหัวนอนผม เดินมาใกล้ๆผมก็อ่ะเสียงเดินมันมาแล้ว ด้วยความอยากรู้ ผมเอาหูแนบกระดาน มันเป็นกระดานยาวต่อกัน สักพัก เสียงนั้นก็คือแบบ เดินเข้ามาใกล้ใกล้ใกล้ แล้วมันคล้ายๆมีเสียงฟึดฟัดฟึดฟัดเหมือนคน เหมือนหายใจเป็นเสียงเหมือนเสียงหายใจลอดออกมาทางช่องใต้กระดานตรงนั้น ตรงระหว่างกระดานกับผนังมันจะมีช่องสักประมาณนิ้วหนึ่ง แต่เรามองเข้าไปเรามองไม่เห็นเพราะว่ามันมืดผมลองเอาไฟฉายส่องส่องไปก็ส่องไม่เห็นกระดานมันไม่เท่ากันมันไม่สม่ำเสมอ กระดานบางอันสูงบางอันเตี้ย แต่ก็คือถ้ามีเสียงลอดออกมามันสามารถได้ยิน ผมก็ลองฟังคราวนี้ผมเอาหูแนบพื้น สักพักมีเสียงเคาะ เป็นเสียงเคาะเบาๆไม่ได้แรงนะครับเหมือนเคาะให้ผมแค่ผมได้ยินพระรูปอื่นไม่น่าได้ยินเพราะว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้น แล้วต่อจากเสียงเคาะ มันมีเสียงพูด จะมาหาไหม ผมได้ยินแล้วผมขนลุกเลยเป็นเสียงเบาเบาบางเล็กมาก เป็นเสียงถามว่าจะมาหาไหม คราวนี้คือนอนไม่หลับรีบเปิดไฟพอเปิดไฟไอ้ไฟเจ้ากรรมนี้ที่มันแกว่งแกว่งดันไม่ติด พอไม่ติดผมไม่รู้ทำไงผมก็เปิดประตูห้องออกไปแล้วก็ไปเรียกพระหลวงพี่ที่อยู่หลวงนาที่อยู่ข้างๆ หลวงนาก็ เห็นหน้าตาตื่นก็รีบกวักมือให้เข้ามาข้างในกุฏิก่อน พอเข้าไปแล้วผมก็เล่าให้ฟัง เล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วหลวงน้าก็ทำหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างเป็นปกติหลวงนาก็บอกว่า ไปนอนเถอะอย่าไปยุ่งกับเขา พอได้ยินคำว่าอย่าไปยุ่งกับเขาแสดงว่าหลังประตูบานนั้น มันต้องมีอะไรสักอย่าง ผมก็ถามต่อไปว่าแล้วข้างหลังประตูมันคืออะไร เขาก็บอกว่าข้างหลังประตู มันมี ที่เก็บกระดูก ผนังผมกับผนังห้องเก็บของ ติดกันนั้น ฝั่งผนังห้องเก็บของจะมีที่เก็บกระดูกคนตายนับสิบนับร้อยเรียงกันอยู่ตรงผนังข้างผมเลย แล้วเราไม่สามารถรู้ได้ว่า สิ่งที่เดินอยู่ข้างใน เป็นผี ใคร เป็นผีชื่ออะไร ตายยังไง เราไม่รู้ แล้วก็คือเสียงที่ได้ยินทุกวันเสียงที่มาพูดเสียงที่มาเคาะเราไม่รู้เลยว่าเป็นเสียงของใครเป็นผีตัวไหนที่ยังไม่ไป ตอนนั้นคือไม่กล้ากลับไปนอนห้องหรอกครับผมก็ขอนอนกับหลวงน้า แต่หลวงน้าก็บอกว่าให้เข้าไปนอนแล้วก็ลองสวดมนต์ เขาก็ให้ลองสวดต่างๆบทหลายบท ด้วยความ เขาไม่ให้นอนเราก็ไม่รู้จะไปไหนอ่ะ ไปนอนที่เดิมก็ไปนอนที่เดิม ตอนเดินเข้าไปทุกอย่างเงียบไม่มีเสียงแต่พอผมเข้านอนแค่นั้นคือไฟตอนนี้ไม่รู้เพราะอะไรไฟไม่ติดแล้วนะครับไฟที่แกว่งๆอยู่ข้างบน ผมเข้านอน เสียงเดินมาอีกแล้วเสียงเดินเสียงย่ำแล้วบางทีเหมือนมีเสียงของหล่นทั้งที่ประตูข้างนอกลูกประตู เขาเรียกว่าที่คล้องประตูเป็นโซ่ขนาดใหญ่เป็นโซ่เส้นเบ้อเร่อเลยไม่น่ามีคนเข้าไปได้หรือมีตัวอะไรเข้าไปได้เพราะว่ามันน่าจะปิดหมด แต่มันจะมีเสียงของหล่น แล้วในห้องนั้นเขาบอกว่ามันจะมีของอันใหญ่ บางทีวันพระ ก็มีเสียงของเหมือนมีอะไรก็ไม่รู้กระโดดไปหรือว่า เป็นเสียงอะไรตกลงไปโดนเสียงของไปโดนของทำให้มันเกิดเสียง วันพระวันโกน เสียงพวกนี้จะดังขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ ดังขึ้นมาโดยที่ พระในวัดรู้กันเลยว่าเป็นเสียงของอะไรบางอย่างที่อยู่ในห้องนั้น และจนสึกออกมาทุกวันนี้ ก็คือยังไม่เคยรู้เลยว่าห้องนั้นมีอะไรบ้าง แต่ ได้แค่ฟังว่า ตรงฝั่งนี้เป็นแบบนี้ฟังหลวงตาที่เขาเล่าให้ฟัง อันนี้เป็นเรื่องผีที่เจอมากับตัว คุณผู้ฟังอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าลองอยู่ในบรรยากาศแบบนั้น เงียบแบบนั้นกุฏิไม้เก่าๆพังๆไฟมีแค่ดวงเดียว แล้วพระมีอยู่ 4-5 รูป ลองคิดนะครับเป็นป่ารอบๆล้อมเราเต็มไปหมด บรรยากาศเสียงหมาหอนแค่เสียงหมาหอนก็ทำให้พระใหม่อย่างเราขนลุกแล้ว แล้วนี่ห้องข้างๆมีบางอย่างเดินไปเดินมาตอนกลางคืน อันนี้ก็เป็นเรื่องผีหรืออาจจะไม่ใช่ผีก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกๆเรื่องน่าขนลุกที่นำมาเล่าให้ฟังนะครับ คืนนี้ขอ เล่าเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ